จากอินทรีทองปพิรพัฒน์และทีมงาน
มาดูเขาหว่านแหครับ
นะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะสายบุญสายศรัทธาพี่น้องประชาชนของเรานะครับ
ลงสักหว่านแห ลงปลาจับปลานะครับเนี่ย
ก็เชิญเลยนะครับ แต่สำหรับนะการลงจับปลายี่สิบห้าสวายตะมวนนั้นเป็นข่าวลือนะผมมาแจ้งกับพี่น้องรับทราบในวันนี้อย่าไปพี่น้องครับ
นี่ครับ
อย่าเสียเวลาแล้วก็อย่าไปเสียค่าน้ำมันเดินทางไปนะครับ
อยู่ที่
อ่า นะครับ
ที่หนองน้ำนะครับบ้านคุกสิงนะครับ
ก็ขอประกาศพี่น้องรับทราบดังนี้นะครับ
ตำบล
ขอขอขอบคุณสำหรับ
ชุมแสง
หัวหน้าประมงอำเภอสตึกครับ
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทุกคน
ที่ให้เกียรติเดินทางมา ร่วมเป็นสักขีพยาน
วันนี้คนขึ้นมาแล้วตอนเช้าคนเยอะมากครับแต่ก็มาในช่วง
<laughs> นะฮะ ดังนั้นขอ
เกือบเที่ยงแล
ให้พี่น้อ้งได้รับทราบ
วครับ โอ้ เซียนปลานะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเซียนปลาก็ขึ้นไปบ้างแล้วนะบางส่วนนะครับน่าจะขึ้นไปครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้เรืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะคนก็ยังเยอะอยู่นะครับทุกคน
เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเทศกาลช่วงงานของพี่น้องเนาะ นะครับ
วันนี้ก็หนาวนะเย็นหนาวเย็นหน่อยนะครับ
มีคนมาซื้อปลาใหญ่ใครจะขายปลาใหญ่เด้อ อ่า
เสียงเทปสักพูดนะครับ
ก็สำหรับพี่น้องมีปลาใหญ่มีปลาอยากจะขายนะครับ ก็มาที่กองอำนวยการเลยนะครับ เราจะประชาสัมพันธ์ให้ เผื่อว่าพี่น้องอยากจะจำหน่ายจ่ายแจกปลาของท่าน
เราจะยืน
ตอนนี้ปลามาอีกแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาเลยได้
เออหกสิบเองนี่
โอ้ยมันจะปักมือมันจะปักมือ
นี่
เอาชั่งดูเลยชั่งดูเลยมันจะเป็นกี่บาททั้งกิโลหกสิบ
ละม่วงเลยนี่ อันนี้กิโลกี่บาทครับปริญนี่
ห้าสิบ
ห้าสิบเอง
อ่าชั่งดูชั่งดู
เหมาเบิร์ดบอลสี่สิบได้เหมาเบิร์ดบอลสี่สิบ
โอ้
เอามาชั่งดู
เดี๋ยวผมให้แม่บ้านผมดูเองเดี๋ยว
สี่สิบสี่สิบเอาบอลมาเนี่ย
ตอนนี้สี่สิบบาทไม่รู้
เออ
ไม่รู้อยู่ตอนนี้
โยยเก้าโลเก้า
มึงจะเอาอะไร
โลเก้า
อันนี้ตัวอะไรดิ
อันนี้โลเก้าครับ
โลเก้า
โลโลเก้า
ครับ อ่าโลเก้า
สี่สิบบาทเอาไหม
ก็โลละหกสิบเอาอย่างนี้ดีกว่าร้อยเดียวเลยครับนี่
เอาไหมสี่สิบบาทดิ เอาครับใส่เลยครับ
นี่ปลาตัวนี้ร้อยเดียวครับนี่
เอาเลยครับ
เอาเบิร์ดปะ
พี่สาวเอาเอาสี่สิบบาทนะครับ
นะโลเก้านี่ เอาร้อยเดียว
สี่สิบบาทแล้วครับนี่
โลละสี่สิบ
นะครับ
ครับเดี๋ยวนี่แม่แม่แม่เสียติ้งก็เอาเลย
โลละสี่สิบ โฆษณาแล้ว
สร้างสร้างอ่ะสร้างกิโลเหรียญถือดี ตอนนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้ร้อยหนึ่งครับเอาไปเลย
จังโล
อายุมาด้วย
เจ้าจังโล เดี๋ยวเอาเองตัวนี้
อ่าร้อยหนึ่ง เออเอาไป
ใครเอาเองอ่ะเสียเอาบ่
ครับครับ ครับอ๋อ
โอ้เสียเสียเอาเหมือนเดิมท่านรอท่านเลขา
เลขาเลขานายกเลขานายก
การนายกเอาเหมือนเดิม
เอาใส่ถุงใส่ถุงเลยนาย
อันนี้เลขาอันนี้แม่เลขาเอาเอาเหมือนเดิมผมไม่ได้อะไรเลย
อ่า เออเดี๋ยวเอาทีหลัง เดี๋ยวไปเอาคืนนี้
อาจารย์
มันไม่ใช่ปล่อยปลาใส่แบบ
ไม่ได้อะไรเลย
แดดตากแดดยายเอา มาหมดแล้ว
โอ้ยดีไป นึ่งมะนาวเลยครับเด้อนี่ นึ่งมะนาวนี่ ยี่สกนี่ ยี่สกนวลจันทร์นี่โอเคเลยครับ
เสีย
ใครเอายัง
เสียเอาอ่ะไปเอา เออเอานี่เดี๋ยวนี่จากนี้ด้วยร้อยเดียวร้อยเดียว
อ่า ครับ
โอ้ร้อยเดียวเอง
นี่ ลงแพตั้งสองร้อยมาขายปลาร้อยเดียว
ร้อยสี่สิบบาท
ค่าน้ำมันอีกต่างหาก ท่านเลขามานั่งมานั่งดื่มเฉยๆก็ได้ปลาตัวใหญ่ไป
ได้ป้ายใหญ่ๆว่ะ
ไปให้เมียอีก
อยู่หน้าบ้าน
นี่เฮ้ยทำพอได้เขาเป็นเลขาได้เนาะ ไม่เหมือนพวกเราเป็นคนหว่านเห
ใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ในระหว่างวันที่
แบกปลาบ่ครับ แบกปลาบ่
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
อ๋อ แบกแห
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้
โอ้นึกว่าแบกปลา
โดยบรรยากาศของงาน
ไปปลาหลายบ่
ฮะ
ไปปลาเยอะไหมครับ
ทุกท่าน ที่มาร่วมงาน
ได้พอจะ
จะได้ร่วมสั่งสมบุญบารมี
กินอยู่
พอจะกินเนาะ
อย่างเต็มกำลังศรัทธา ซึ่งมีกำหนดการพอสังเขปดังนี้
ค่าลงแหเท่าไหร่นี่
สองร้อย
แหละสองร้อย
วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไปจากกิโล
เป็นวันรวมงาน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
คุ้มไหม
ได้เกือบสิบโลนั่นแหละ
ประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
โอ้เกือบสิบโลโอ้ยคุ้มคุ้มอยู่เนาะ
เสริมดวงเสริมโชคชะตา เสริมบุญบารมีแก่ผู้ที่ดวงตกดวงไม่ดี
คุ้มคุ้ม แหละสองร้อยได้เกือบสิบกิโลครับคุ้มอยู่
ผู้ที่ออกรถใหม่ป้ายแดง นำรถเข้าร่วมพิธี
อา
จะได้เดิน่ทางแคล้วคลาดปลอดภัย
คนเยอะมากครับ
งานนี้ได้รับความเมตตาจากพระเกจิอาจารย์ดังจากอีสานใต้
เมื่อเช้าเยอะกว่านี้เนาะ แต่วันนี้มันสายเกือบเที่ยงแล้วเขาก็กลับบ้านกันบ้างแล้วครับ
มาเป็นเจ้าพิธี วันที่ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่ครับรถ จอดตลอดแนวเลยครับ ตลอด ฝั่ง หนองน้ำนะครับ เดี๋ยวลงไปดูตรงนี้หน่อยสิ อุ้ย มีคนถือกล้องให้ครับ นี่ นายปลาได้หลายบ่
บ่ สองสามโตนี่จ้ะ
สองสามโต คือได้น้อยแท้
เดี๋ยวก็กลับไปพรุ่ง
คนขึ้นเกือบหมดแล้วมั้งเนี่ยเมื่อเช้าคนเยอะเลยเนาะ คนเยอะไหมครับเมื่อเช้าเนี่ย
ยังยังไม่ขึ้นไม่ถึงครึ่งล็อก
ฮะ อืม
เป็ดน้อยวะ เป็ดน้อย มันแต่เศร้าเนาะ เล่นไปเล่นมาแต่เศร้า
เก็บได้หลายหมื่นเลยเนาะ ค่าแหเนี่ย แหละสองร้อยบ่
ห่างร้อยหนึ่ง
แชมป์ธีรชัย
อืม
ไปแล้วไปแล้ว
นู่นไปแล้ว
นกเป็ดนกเป็ดโอ้หลุดตรุบ
มาพร้อมทีมงานแดนเซอร์สาวสวยอีกมากมายเต็มเวทีวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ภาคคืน ภาพยนตร์จากบริการยักษ์ใหญ่สุดยอดของภาคอีสานจำปาทองภาพยนตร์ผลหน่วยใหญ่ซุปเปอร์อินเตอร์จอพาโลกไฟแสงสีใหม่เครื่องเสียงชุดใหญ่ดังสถานฟ้าสะเทือนดินจำปาทองภาพยนตร์มีหนังเรื่องใหม่ๆหนังไทยหนังเทศจะทุกคนกันแบบต่อรุ่ง
ไม่รู้ มัน เอาไอ้บ้านสนามเหมือนตะวัน แต่โซนบ้าน ฮะ เอาเองเอาเอาเอาไอ้ฉาบตกจุรุ
ตรงกลางลึกเลยเนาะ ท่วมหัวเลยเนาะ ตรงกลางอ่ะ
ยังไม่พอยังมีเวทีดนตรีคอนเสิร์ตวงใหญ่อินทรีทองสามสิงห์คอนเสิร์ตมาพร้อม
ค่ะเอาไว้ไว้
วงแชลบวงสุรินทร์
นานเห็นไหมโบก เอาผ้าไปเก็บ มันเตรียมมาแล้วผ้าอาบน้ำ ไปอาบน้ำไปไปไป เดี๋ยวโดนเขาตึมตึม เดี๋ยวโดนพี่น็อตตึม
ไม่ชอบพี่น็อตอยู่เลยสักหน่อย
เออไม่ชอบนั่นแหละเขาจะตึบเอาอ่ะ เชื่อแต่กระตะเนาะ
พร้อมทีมงานแดนเซอร์สาวสวยอีกมากมายจัดมาเต็มเวทีวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นวันตักบาตรเวลา เจ็ดนาฬิกาพิธีตักบาตรถวายพระทหารเช้าถวายจตุปัจจัยทยธรรมเวลา แปดนาฬิกาพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระครูสุทธิศรีลาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดบ้านสวายตะงวนรองประธานกรรมการฝ่ายสงฆ์คณะสงฆ์สามเณรวัดสวายตะงวนทุกรูปประธานจัดงานฝ่ายฆราวาสที่ปรึกษาคณะผู้บริหารคณะผู้นำชุมชนทั้ง สิบหก หมู่บ้าน พร้อมประธานและคณะกรรมการ ประกอบด้วยคณะครูอาจารย์ ชาวบ้านศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตศรัทธาอันเป็นกุศลร่วมกันจัดงานอย่างยิ่งใหญ่สำหรับท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศลติดต่อเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัย
แต่สนามจุดสราโลตู้
เป็นเจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี
ไหน
และเป็นเจ้าภาพอื่นๆได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ดาวว่า บ่ป้าตื้อใจไม่หัดดับโกลแต่น่ะ
ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สาม สามหกหกห้า
แต่ฉันก็เอาไอ้นี่บำรุง
ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สาม สาม หก หก ห้า ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าลืมอย่าพลาด โอกาสแห่งการสั่งสมบุญบารมีครั้งสำคัญ ร่วมงานทำบุญครบรอบวันคล้ายวันมรณภาพหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมพุทธอดีตเจ้าอาวาสวัดสวายตะงวน ณ วัดบ้านสวายตะงวนตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ นี่คืองานใหญ่ที่ทุกท่านไม่ควรพลาด
ตาลชัน
พี่น้องครับ เอาตอนนี้ นี่มาไทยมาไทยเอารถ
ดูแล้วไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกเนาะ
บอกว่า
ปลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นั้นเนี่ย
เจ้าเดียวครับ
อ่า ไม่ค่อยมีใครได้เท่าไหร่แล้ว
โอ้พอแล้วค่ะคืออันเดียว
อันนี้เพิ่งกมาขาย